อุ๊ยทำไมฉันสวยขนาดนี้เนี่ย
คุณครับ คุณสนใจคอร์สผิวใสหน้าสวยไหมครับผมว่าคอร์สนี้เหมาะกับคุณมากเลยนะครับนี่ครับ
นี่แกว่าฉันไม่สวยเหรอฮะแกมาขายคอร์สผิวสวยหน้าใสเนี่ยแล้วแกหน้าใสหรือยังหันไปส่องกระจกก่อนไหมหน้าตาทุเรศแบบเนี้ยยังกล้ามาขายอีกเหรอ เฮ้ยออกไปเลย มานี่
เอ้ย
ไม่ไปใช่ไหม
คุณนี่มันงานผมนะคุณ เฮ้ย คุณ
คุณ อย่าทำแบบนี้นะคะ เขาแค่ทำงานอะไม่เห็นต้องทำลายข้าวของแบบนี้เลย
ก็มันสารแหน่มาขวางทางฉันเองอะ สมควรแล้วไหม เออ แล้วนี่เธอเป็นใครเหรอมายุ่งกับฉันทำไม อ๋อ สงสัยคงอิจฉาในความสวยของฉันนะสิ
คุณไม่ต้องไปสนใจเขานะคะ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยเก็บนะ ผู้หญิงอะไรอะหลงตัวเองชะมัดเลยนะ
ขอบคุณคุณมากนะครับ
นี่อย่าบอกนะ ว่าเป็นพนักงานใหม่อะ
รบกวนถือให้หน่อยได้ไหมครับ
ความสวยของเรามันคงพุ่งกระจายไปไกล มาทำงานวันแรกก็มีหนุ่มหล่อมาจีบแล้วอะ ไม่เคยมีใครไม่หลงเสน่ห์มาใช่ไหม
ช่อดอกไม้นี้สำหรับคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อีหน้าด้าน กล้ามากนะ ที่มาแย่งช่อดอกไม้ของฉันไปอ่ะ ตอนนี้หัวใจของเราเต็มดวงแล้วนะคะ
วราพรอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
พนักงานใหม่ มาวันแรกก็มาทำงานสายแล้วนะ ฉันขอหักเงินเธอ500 บาท
หัวเราะอะไร เป็นฉันฉันจะไม่รับนะช่อดอกไม้มือสองที่ต่อจากคนอื่นแบบเนี้ย
ไปกันเถอะครับ
ทำไมคุณสั่งงานฉันเยอะแบบเนี้ย ฉันทำไม่ไหวแล้วนะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำเนี่ย เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
อืม
ทำอะไรกันอะ
งั้นเมย์ไปก่อนนะคะ
เวลาว่างยามบ่ายของคุณแน็ก ถูกรบกวนด้วยผู้หญิงไร้ยางอายคนนั้น ช่างเถอะค่ะ มะเหมี่ยวชงชามาให้ค่ะคุณแน็ก
เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย เธอต่างหากล่ะ ที่เข้ามารบกวนเวลางานฉันนะ ฉันทำงานอยู่ เธอจำไว้นะ ฉันจะคุยกับเธอ เฉพาะแต่งงานเท่านั้น ออกไปได้แล้ว
ขนาดคุณแน็กเขาไม่ว่าง เขายังเสียสละเวลาอันมีค่ามาคุยกับเราเลยเหรอ ฉันรักคุณนะคะคุณแน็ก แต่เมื่อกี้ คุณบอกว่าคุณจะแต่งงานกับมะเหมี่ยวเหรอ
แต่งงานอะไรวะ
อ้าวเจ็บ บอย ทุกคน ฉันมีเรื่องจะมาประกาศนะ ฉันกับคุณแน็กเนี่ยเราสองคนกำลังจะแต่งงานกันจ้า และนี่ก็คือขนมที่ฉันอยากจะให้ทุกคนได้ลิ้มรสความหวาน ว่าฉันกับคุณแน็กอะเราหวานกันขนาดไหน อ้าวอึ้งไปเลยดิอึ้งไปเลยดิ
มันใช่เหรอวะ ไม่มั้ง
ฮะ แต่งงานกับแน็กเนี่ยนะ
ก็ใช่อะเซ เน่ฉันบอกฉันเตือนแกไปหลายรอบแล้วว่าอย่ายุ่งกับคุณแน็กเพราะว่าตอนเนี้ยคุณแน็กกับฉันกำลังจะแต่งงานกัน คนที่ทั้งเพียบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาและสติปัญญาแบบฉันเนี่ย <laughs> กิ่งทองกับใบหยกอะรู้จักปะคนที่คู่ควรกับคุณแน็กอะคือฉันจ้า
เอาเธอว่าแล้วกันนะ
ทุกคนครับ วันพรุ่งนี้มีจัดประชุมเปลี่ยนทีมใหม่นะครับ ทุกคนอย่ามาสายนะ
ทุกคนเห็นป่ะ เห็นไหม เห็นกันไหม ว่าสายตาและรอยยิ้มของคุณแน็กที่ส่งมาถึงหัวใจของฉันน่ะ มันช่างหวานอะไรปานนั้น
เละเทะ
เขาต้องรักฉันมากมายแค่ไหนเนี่ย
มันมีคนแบบนี้ด้วยเหรอวะ
อะไร ฉันรู้นะว่าพวกแกสองคนน่ะ ก็แอบรักฉันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าพวกแกบารมีน้อยไปนะสู้คุณแน็กไม่ได้ฉันถึงเลือกคุณแน็กไง วายวายวายอีขี้แพ้ ไม่ต้องอิจฉาฉันล่ะ ไปแล้วนะ แล้วก็อย่าอิจฉาฉันล่ะ
รอเข้าประชุม เรื่องอะไรวะ นั่นดิ
สวัสดีจ้าหนุ่มๆ ตะลึงในความสวยของฉันกันเลยเหรอ นี่อย่าบอกนะว่ารอฉันมาเข้าห้องประชุมมา <gasps> หนุ่มๆ ที่อยากมองอ่ะ ก็แอบมองเอาสิอย่ามามองโจ่งแจ้งแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวระวังคุณแน็กเขาจะมาเห็นนะจ๊ะเป็นเรื่องใหญ่นะ
ภาพแม่งยังติดตาอยู่เลยว่ะกลิ่นโคตรแรงอ่ะ อ้า
ทำอะไรของเธอเนี่ย คุณแน็กคะ มะเหมี่ยวก็อยากกินเค้กเหมือนกันนะคะมะเหมี่ยวชอบกินเค้กมากเลยอะค่ะป้อนมะเหมี่ยวด้วยนะคะ คุณแน็ก คุณแน็กทำอะไรของคุณแน็กคะ หน้ามะเหมี่ยวเปื้อนเค้กไปหมดแล้วอะ
มะเหมี่ยว ถึงหน้าตาเธอจะสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ยังไงเนี่ย ฉันก็ไม่มีวันสนใจเธอหรอกนะ แต่เธอมาทำงานที่บริษัทฉัน มาป่วนมาวุ่นวาย ทำให้ระบบงานรวนไปหมดอย่างเงี้ย มะเหมี่ยว งั้นฉันขอไล่
นะใจเย็นๆ ฉันออกเอง ฉันจะไปเป็นดาราดัง งานที่ออฟฟิศกระจอกกระจอกเล็กๆแบบเนี้ย มันไม่สมกับฉันหรอกฉันคงไม่เหมาะ เพราะฉันสวยเกินไป ฉันยังใช้ความสวยไม่คุ้มนะ แล้วห้ามมางอฉันนะจ๊ะ ฉันไม่กลับมาให้งอหรอก อร่อย โอ๊ยยังจะเดินตามตูดมาอีกเดี๋ยวก็ดีดเลย ฉันบอกว่าอย่ามาง้อฉัน เพราะฉันไม่กลับมาให้ง้อแล้ว โอ๊ยบอกให้เอาไป เขาคงตะลึงในความสวยของเรา เขา คงสู้กับออร่าความสวยของเราไม่ได้